มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว ได้หยังมาเนาะบาดนี้
เอาหยังมาเนาะบาดนี้ เจอบ่มืดตั๋ว ฟ้าวมาอย่างเร็วเลย
บ่ได้ตั๋วเด้ ข่อยมามันก็เละอีหลีเด้ ถามป้าดามันติล่ะ
อีหยังเละ
ขยะ
อยู่ไส
บ่ปิดประตูเว้ย
อยู่ไส
พากันไปหลับไปนอนก็บ่พากันปิดประตู
พากันหานอนเว็นบ่พวกเจ้า
แม่นางหมอนกิว
แม่นางหมอนกิว
อะไร
มันตั๋วเจ้ามา
เนี่ยไม่ได้เป็นถือค่ะ
มันตั๋วเจ้ามา มันตั๋วเจ้ามา
บ่ได้ตั๋ว ถามป้าดามึงติล่ะ
มันบอกว่ามันบ่มีคลิป มันตั๋ว
ถามป้าดามึงติล่ะ อันนี้ยังเป็นฮอยอยู่นั่นน่ะ
มันมีคลิป
<coughs> บ่พากันปิดประตู ขยะมุ่นอีเหล่อยู่
ฮะ
เขาเจ้าเก็บขยะแล้ว
ป้าดาแล้วเก็บแล้ว
โอ้ ไม่ปิดประตูมันแล้วเฮามาแล้ว
เออ
เออ
แต่เมื่อคืนนี่ก็เห่าได้
มันเข้าทางใด
จักหมุนหมดเลยนี่ เก็บมื้อเช้านี่
มันเข้าทางใด
โอ้ย มันป่องใหญ่ปานนั้นมันก็เข้าตัวเนาะ หมาตัวน้อยๆ เนี่ยมาเบิ่งป่องอยู่ประตูฮะ หาบอกแล้วหมาตัวน้อยๆ หนึ่งแหม
บ่พากันเขียนป้ายติดให้มันเฮ้ย
เออ ห้ามเข้า บ่เขียนป้ายติดไว้
มันก็จะบ่เข้าเด้ มันฮู้จักความอยู่เด้
มื้อเช้านี่เนาะ
บ่ติดป้ายห้ามเข้าให้มัน
มื้อเช้านี่เนาะ
โอ้ มันป่องไงปานนั้นมันเข้าได้ หาเว้าหาว่าอะไร ผู้ใดพาว่า แต่มันป่องนั่นมันสิเข้าบ่ได้หมาหั่น มันป่องไงได้ประตูหั่น เจ้าบ่เห็นบ่หมาตัวน้อยๆ นั่นไงน่ะอยู่นำเฮือนเฮา
ลุงบอกว่ามันเข้าบ่ได้
เข้าบ่ได้แล้ว
โอ้ย หาว่าอะไร มันมุดเข้าก็เข้าได้แล้วนะ
เข้าได้
จะลองมุดเบิ่ง
กินแล้ว กินแล้ว คือกินข้าวเลย
เฮ้ย นี่ดิ บ่ได้ถ่าผู้ใดแล้ว ความหิวเนาะ
จะย่องไปย่องมา เอาจ้อง เอาหมุนไป เอาหมุนไป
หมุนเจ้าอยู่นี่ หมุนเมื่อมันตั๋วเจ้ามา <laughs> บ่มีคนมาให้หายกันหรอก ก็แม่นางหมอนกิวหายเห็นว่า
บ่มีคลิป
แต่กำลังฝันอยู่
โอ้
แม่นางหมอนกิวหายนะ
กำลังฝันว่าอัน เนาะ ป้าไทบ้านเนาะ นอนฝัน โอ้
ฝันว่า
แล้วนวดให้หลับ
เออ เจ้าฝันว่าหยัง
ฝันว่าไม่รู้ ตื่นมาเลยมัน
โอ้ เดี๋ยวนี้แม่นางหมอนกิวมีการฝันกลางวันพร้อม
อ้าว
เขาเรียกไง เขาเรียกว่าฝันกลางวัน
โอ้
ฝันกลางเว็น
ได้ห้าคลิปแล้วก็นอนแล้วเฮ้ย
โอ้
พักผ่อนบ่
พักผ่อนแล้ว
หลังไปถ่ายไทยแน่นี่
หลังจากทัวร์เพิ่นกลับแล้วก็ได้พักผ่อน
เลยนี่
โอ้ ทัวร์กลับแล้วพักผ่อน นอน โอเค
ต้อนรับทัวร์มาตั้งหลายมื้อ
แม่นางหมอนกิวข่อย ขอให้เอาไปต่อ บอกกันไปเสียหญ้าแต่เมื่อวานนี่ บ่เห็นว่ามันไปเลย
บ่
เออ
ร้านใดตัดให้เจ้านี่
เป็นหยัง
ข้อยจะไปเผาร้านนะนี่
กล้าบ่ล่ะ เขาหน้าคือโจร
โอ้ย
กูก็บ่กล้าตีเขาแล้ว เขาจะเฮ็ดหยังกับกู กูก็บ่ฮู้แล้ว
มันอีหยังมันคือมาโดนจิตโดนใจให้เจ้าตัดทรงนี่แหละ
บอกให้มันตัดแล้ว มันหังตัดบ่ได้ มันตัดจังซี่ โอ้ย
เขาว่าอยู่มันตัดมันงามบ่มืด หรือมันหล่อบ่มืด
บ่ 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 บ่
หล่อ หล่อเลยเนาะ หล่อแล้วอย่าดีเนาะ
บ่ได้เข้ากับเบ้าหน้าเลย โอ้ย คือสิได้ บ่เทื่อเมื่อคืนนี่เพิ่นบ่ใส่แว่นเด้
น้ำเขียวกินได้นะ
บางมื้อตาบ่หวานผัดใส่แว่นดำ ไลฟ์สดก็ได้
เออ
บัดเมื่อคืนนี่ตาหวานผัดบ่ใส่แว่นดำเนาะ โอ้ย บ่ปิดบังสายตาได้จักหน่อย
เด้อ ให้โทรหาแน่เด้อ
โทรหาหยัง
จักแล้วผู้สาว
ผู้สาวใด
บ่ว่าง
แม่นละวะ
ไปบ่ว่าง
พุ่นน่ะ เพิ่นมานั่งต่อคลิปเบ้ย คือสิคักเนาะ ถ่ายคลิปไปตัดผม
เออ ขี่รถไปตัดผมเมื่อคืนนี่นะ บ่มีเวียกไปขี่รถเลาะแล้ว
ปู ไอ้ปูอยู่ไส เอิ้นปูหน่อย เขาไปบ้านม่วงบ่ นั่น มันไปผู้เดียวมันบ่ ไอ้ปูมันไปบ้านม่วง
ไปซื้อมิเตอร์ไฟมาแล้วเด้อ หารกันเด้อ ผู้ใดใช้ไฟใส่ปั๊มน้ำ
เฮ็ดโลด แล้วเขางานยังละต่อไปใส่
สายไฟบ่ได้ซื้อมา ไปซื้อสายไฟนั่นไป
เดี๋ยวกระทอนนั่นก็ต่อ
พวกเจ้าไปซื้อสายไฟนะ
หม้อนี้ใช้เฉพาะปั๊มน้ำ
เออ
ใช้อย่างอื่นไม่ได้
ใช้แต่ปั๊มน้ำนั่นละแต่ว่ามีท่านได้ซื้อท่อบ่ท่อ
แม่น
สายไฟ สายไฟ
สายไฟอีกบ่
อ่ะ แล้วย่าต้องเดินยังไงของย่าล่ะ ต้องเดินแยกท่อมา
แยกท่อตรงปั๊มไง ก็ขึ้นไปโน่นไง
มันต้องไปซื้อ ต้องไปซื้อท่อมาอีกค่อยนะ ของค่อยถ้าต่อซื้อท่อมาอีก
ข่อยมีขายเด้ มีขายอยู่
อยู่ไส
นี่ข้างต้นจิกนี่
บ่ถึง
เออ
ว้าย มันหลายท่อนน่ะได้
บ่ถึง
โอ้ย ไปต่อหน่อยเดียวเนาะ สองสามเส้นมันก็ถึงแล้ว
ต่อไส
ก็ต่อจากบ้านป้าดา บ้านไทบ้านขึ้นไปเด้
เออ ต่อขานั้น
เออ เจ้าสิไปต่อเขาไปยังพุ่น ปั๊มมันก็อยู่หั่นเนาะ
เออ ต่อขาหั่นล่ะ
บ่แม่นมันเข้าไปฮอด
ดาไป
เฮือนพี่เสือพี่บ่
บ้านป้าดามีอยู่บ่ ต่อน้ำไปแล้วบ่
ได้ ต่อไปแล้ว
เอา บ้านป้าไทบ้านมีน้ำแล้วบ่
มีแล้ว ได้แล้วเนาะ ป้าไทบ้านเนาะ
ก็ใช้ไฟธรรมดาไง ถ้าเราเอาไอ้นี่ไปใส่แล้วก็
ไม่ ไม่ พูดถึงท่อ ท่อไปถึงแล้วเหรอ
ถึง
ท่อไม่ถึง ใส่สายยาง
ก็ปั๊มน้ำอยู่หั่น
เพิ่นใส่สายยาง
ก็ปั๊มน้ำอยู่หลังบ้านมันน่ะ
สายยาง
เพิ่นใส่สายยางก๊อกอยู่อันหม่องนี้นะ ก๊อกอยู่หลังบ้านไอ้
เออ อยู่ข้างห้องน้ำเขา
ข้างห้องน้ำเขานี่ เขาใส่สายยางไปพุ้น
ก็นั่นแหละ ปั๊มน้ำมาอยู่หั่นเนาะ
เอ้ย ก็ปั๊มน้ำก็อยู่พี้น่ะเนาะ
แปลว่าค่อยน่ะต้อง
ก็ยังว่า ก็ยังว่าอยู่ เอ้า เพิ่นสิต่อท่อไปแต่เฮิง ก็บ่ได้เห็นว่ามาบอกว่าต่อท่อไป
เอาต่อท่อสิเลยแต่ตอนนั้น
บ่ได้ต่อท่อ สายยาง
ใส่สายยาง
มันก็บ่ได้ต่อไกลเด้
หลังบ้าน
เพราะว่าย่าชีเคยต่อมาบ้านลุงวางอยู่
เออ ต่อท่อนั้น
ก็ต่อจากนั้นไปหน่อยเดียวเอง
ต่อหน่อยหนึ่ง เคย
แค่บ่กี่ท่อนเอง
ตะกี้บ้านลุงวางพอดีใส่น้ำหั้น
เอาหลังละ 5 เมตร เอา หม่องนี่ หม่องจากปั๊มไปบ้านป้าดา
5 เมตร
เสือผ้าไป 10 เมตร ว่าง ว่าง 15 ไอ้หม่องบ้านลุงวาง 20 เมตร เอา
เป็นผู้ละเท่าใดหารมาบัดนี้นะสิ
20 เมตร เส้นละ 4 เมตรน่ะ เจ้า 20 เมตร เจ้าก็ต้องซื้อมาห้าเส้น
เส้นละพันน่ะ
เออ
ก็
เส้นละ 80 บาท
เส้นละพัน
ลูกกัน
ลูกชายเจ้าเส้นละพัน
5 เมตร ไอ้ 20 เมตร ห้าเส้น มันสิได้ท่อซื้อมาห้าเส้น ซอสี่หุนน่ะ เออ
แล้วเพิ่นเอาไปซื้อเฮาเฮา
เอ้ย มีขายเองไว้ข้างต้นจิก เห็นหลายท่อนอยู่เด้
เจ้าไปหาเบิ่งดู พอหาท่อนนะ ขอต่อตรงอีก ต่อตรงอีกห้าโต
หกโตหมดแล้ว หกโตเจ็ดโตหมดแล้วเนาะ
โต
มืด
ต้องไปเบิ่ง
ท่อเก่าอ่ะ ที่มาจากบ้านลุงหว่างอ่ะ มาหลังบ้านป้าที่บ้านอ่ะ ต่อจุบใส่นั่นได้เลยนะ
ได้ ถ้ามาจากบ้านลุงหว่างอ่ะ
เออ
ก็ต้องไปเบิ่งแต่ก่อน บ้านเขาก็ต่อแต่เฮือนลุงหว่างก็ต้องอีกสี่ท่อเอามาซื้อกับนี่นะ มันต่ออยู่ ต่อเฮือนเฮาไปเฮือนพุ้นล่ะ แค่ต่อ
มาฮอดปั๊มน้ำ มาฮอดปั๊มน้ำมัน
นั่นแหละ แต่ว่าเฮาเฮือนเฮาเพิ่นน่ะ เอาซื้อท่อเก่ามันก็ได้อยู่
มันก็ใส่ท่อ ท่อเข้าบ้านมันก็ใส่ท่อเก่าหั่นล่ะ หากแต่ว่าต้องท่อจากปั๊มน้ำไปพุ้นน่ะ มันต้องใส่ห้าท่อ
ห้าท่อ เออ
ซื้อมาโลดหกท่อ เพื่อแบบเพื่อขาดเพื่อเกิน เพื่อขาด
อันตัวน้อยนี่บ่
ท่อสี่หุน
ท่อสี่หุนนี่น้อยนี่ละบ่ เออ
นี่แหละก็จะอยู่ข้างต้นจิกกันแหละ
ข้างต้นจิก ไปซื้อ
ถ้าท่อหายก็โทษย่าชีเด้อลุงเด้อ นี่แหละ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
แล้วก็